เอาสุดจริงว่ะไม่เอา คุ้ม
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
ไปยัง แม่งเอ้ยฟิก ไม่ทัน
Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious.
เข้ามาเข้ามาแตกนะ
I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
มึงแตกนะกาลี่กาลี่
I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home.
แตก
Need to be strong, every breath hold.
แตก ช็อตช็ อต
Cause I can't move on till I let go.
จุกจิกเนี่ยเรื่อง จุกจิกเนี่ยขอให้บอก
I can't move.
มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้เวลาของแวนไฮเรียกแวนเฉยได้ไหมเรียกแวนไฮมันกระดากปากอย่างเลยไม่ถนัดได้เวลาของแวนสายไฮบริดในเซตไอเทมที่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ไงเวอร์ชันแห่งการสายไฮบริดที่เน้นตีปกตินะนะเอาทีแรกเราจะเล่นแบบกึ่งๆตีปกติแบบเล่นเวทด้วยไหมกึ่งๆแต่นี้จะเน้นตีปกติเป็นพิเศษเลย
มึนละสิ
รวมตัว
แต่ที่ผมไปสังเกตมานะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดตอนนี้ตีตัวเราทีมต้นเกมโหดตอนนั้นต้องเวทเยี่ยมเพื่อนแล้วเรากลับไงเรากลับไงวะ
ถอย
ไม่ถอยเว้ยเอามาให้หมดนี่แหละบอกไงตัวต้นเกมข้างเราตัวต้นเกมเยอะนะครับพอดีก็เลยกล้าบวก
ถอย
เดินผ่าไฟแดงเลยกู <laughs> ชอบพี่ชอบอะไรแหวกๆอ่ะตัวต้นเกมเยอะนะก็เลยกล้าเล่นเพื่อนแต่นั้นเขาเรียกว่าแบบโลภนะน่ากำลังทำให้มันดูแย่นะเพื่อนนะ
อย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เพื่อนนายโลภอ่ะนายโลภอ่ะเพื่อนนายโลภอ่ะ
An ally
มามา
An enemy has been
สตาร์ทให้เพื่อน
ป้อมเลนกลางของเรา
ยิงไป
โจมตี
ตีตีร้านมันมีเพิ่มเลือดแล้วไงอะเพื่อนเราต้องกลัวปะ
An ally has been defeated.
เราต้องกลัวปะเพื่อนเอาไปครึ่งหลอดก่อนนะพ่อหนุ่ม
ถอย
เออ
An enemy has been defeated.
เอาว่ะ
หนึ่งเก้าเสมอ
ไม่ต้นเกมเราต้องกดให้คุ้ม แวนสายให้บิดที่เน้นตีปกติจะได้พังงาด พังงาดแบบมังกรพังงาดโลซันไม่ใช่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นึกถึงเพลงเต้นตะย่าเลยผม เรามาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง มาช่วยนายเร็ว เปรี้ยง เปรี้ยงป้างเอาตาย แต่พอดีคืนที่เดี๋ยวมานายจะมาทำอะไรเพื่อเรานะ เอาเปล่าคีบอะเอาไม่เอาเอานะ
เลือดไม่พร้อม ถอย
เออเฮ้ยเพื่อน นายจะไม่คิดเก็บตังค์เลยเหรอเป็นกลางอะ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่ เอาไปกิน
มอแต่วิ่งหลอดก่อนนะเพื่อนนะ
Has been defeated.
บอกแล้วแวนสายตีกายภาพเนี่ยสายที่แบบเล่นกายภาพไปเยอะหน่อยเนี่ย skill หนึ่งแม่งแรง
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เปรี้ยง
Ultimate.
เปรี้ยง แตก นั่นนี่รออะไรล่ะ เราเราไม่รอให้มันแบบเกมมันปล่อยเปรียนะเพื่อนนะ เราต้องช่วงชิงความได้เปรียบไง ตอนนี้ skill หนึ่งดอกละเก้าร้อย ห้านาทีดอกเก้าร้อยแล้ว skill หนึ่ง ถ้าเล่นสายกายภาพเนี่ย skill หนึ่งแรงมาก
An enemy has been defeated. Ultimate.
แตกซะนะคนดี
Nice assisting.
แตกซะนะคนดีนะ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
มานาจะหมด
รวมตัว
มาหน้าฉันจะหมดนะเพื่อนนะ เอาสุดจริงว่ะไม่เอาคุ้มเลย ไปยัง แม่งเฮ้ยบิ๊กไม่ทัน ฉันมาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง สอรอว่าเพื่อนสอรอ สอรอสอราม ไปอย่างนั้นได้ยังไง ไปไป ไปหาสอนรามได้ยังไงวะเนี่ยสอรอเนี่ย สลับ แหม ถ้าเกิดได้ยิงกันติประชิดหน้าสักทีนะเมื่อกี้
Has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เรามาแล้วโอเมนยื้อชีวิตนายไว้แม่งแตก
Ultimate.
เอาไปเอาไปเอาไป เข้ามามึงเข้ามาอ่ะมึงแตกนะ มึงแตกนะกาลี่กาลีกระปือ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช็อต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 
Has been destroyed.
ป้อมแตกแล้วไม่เป็นไรเราป้อมกลางคืน
ต้องการกำลังเสริม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ฟิกไม่ทัน
You have been defeated.
แต่มึงหิวไงเพื่อน
Down.
ผลของการหิวก็ตายถ้าหน้าคนดี
Ultimate.
ดาบแดงมาเพื่อนๆว่า skill หนึ่งมันจะแรงเท่าไหร่ นี่ก็พันหนึ่งแล้วอ่ะ ดอกละพันอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จริงๆแวนสายกายภาพหรือสายเวทผมก็ไม่ได้แย่ทั้งคู่นะ เล่นสายกายภาพ skill หนึ่งก็โคตรแรงอ่ะ เล่นเวทก็ ulti ก็แรงแต่ cooldown นานแต่ skill หนึ่ง cooldown แค่เจ็ดวิเอง ก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
กลับไปกันบ้าน
เน้นตีตัวบางนะเพื่อนนะเฮ้ย
รวมตัวเตรียมบวก
ฟ้าเจ้าน่ะขอขอแล้วกันนะเพื่อนนะ ฟ้าใครไม่รู้อยู่ดีๆก็เกิดมา
An ally has been defeated.
ฉะนั้นฉัน ขอ กูจะเล่นยังไงอะ สึกเสียวๆไงก็ไม่รู้เดี๋ยวลิงมาแอบแล้วกัน
ถอย ถอย
อยาก กดอันติวืดไปดิ กดไปเถอะกูไม่เล่นกับมึงหรอก อันนี้กูดาวไว้กับมึงอยู่แล้ว
ทายสิว่าใครกำลัง ถอย
ได้เลยเพื่อน ถอยก็ถอยนี่
กำลังไป
ตีเบาจัง
โจมตี
ดูคิดผิดไว้ที่เล่นสายเนี้ย คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย แต่ skill หนึ่งมันแรงจริง
ถอย
ไม่ถอยเว้ย ไม่ถอยเว้ยกูแรงเหี้ย มันช่วยกันตีมังกรให้มันเลย ไม่ออกไปไหนเลยเรายืนห่างๆกันหน่อยนะเดี๋ยวโดน stun แล้วตายคู่นะเพื่อนอย่างน้อยถ้ากูโดน stun มึงก็ยังมี stun คอยเก็บ kill มันได้ แต่ถ้ามึงยืนคู่กับกูเนี่ยเป็นบรรลัยเลยนะเพื่อนนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
แตก
I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
แตก ช็อต ช็อต
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
จุกจิกเนี่ยเรื่องจุกจิกเนี่ยขอให้บอก
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud, you can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, do another round, bitch I'm legend bound, can't stop.
เรื่องจุกจิกเล็กน้อยบอกแฟนได้นะ มาแล้วดาบแดง เหมือนไม่ได้ใช้ เลย
Your team has destroyed a tower.
อืมน่าจะชนะแล้วล่ะอืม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  น่าจะชนะแล้ว น่าจะชนะแล้ว บึ้ม เฮ้ย เอ็ม วี พี เฉยเลย ไปสี่ นักล่าปีศาจอะ ไม่มีทางพ่ายแพ้หรอก